สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็น Pick a Card Reading นะคะ ในหัวข้อสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ จะประสบความสำเร็จภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ไหมนะคะ คลิปนี้ถือว่าเป็น timeless นะคะ วนมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วผลพยากรณ์ก็จะมี ผลต่อเนื่องไป หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีทั้งหมด สาม ตัวเลือกให้เลือกด้วยกันนะคะ หนึ่งค่ะ คือช่อดอกไม้ช่อนี้นะ หรือจะเป็นวงกลมนี่ สองนะคะ เป็นสามเหลี่ยมกับช่อนี้ และสามเป็นสี่เหลี่ยมกับช่อดอกไม้ช่อนี้ค่ะ อ่า ลองตั้งสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงเรื่องที่เราอยากจะถามนะคะ ว่ามันจะสำเร็จไหมนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ มากันที่คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เป็นน้องวงกลมนะคะ หรือน้องช่อดอกไม้ช่อนี้นะ มา มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ สิ่งที่คุณวางแผนไว้เนี่ย จะประสบความสำเร็จภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ไหม หนึ่งดาบ ห้าเหรียญ The Death The Devil หกถ้วย และ คิงถือกระถานะคะ ถามว่าสิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ หรือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นรุ่ร่วงไปได้ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ จากหน้าไพ่โบมองว่ามันก็ยังอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะ ถือว่าคุณเนี่ยเริ่มต้นเดินทางมาค่อนข้างดีแล้ว แต่ว่าช่วงจังหวะช่วงโอกาสหลายๆอย่างนะคะ มันอาจจะยัง เอ่อ ไม่เอื้ออำนวยให้สิ่งต่างๆมันผลักดันประสบความสำเร็จไปได้อย่างโดยเร็วนะคะ มันเลยอาจจะดูช้าๆนะคะ อาจจะดูแบบตะกุกตะกักมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ บางคนก็ เอ่อ ด้วยความที่เริ่มลงทุนเริ่มต้นมาแล้วเนาะ แต่ว่ามันอาจจะยังได้ ผลตอบแทนได้ไม่ยังไม่คุ้มกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะคะ บางคนอาจจะหยุดชะงักหรือว่าหยุดชะลอในเรื่องของสิ่งที่คุณจะทำไว้ก็เลยก็มีนะคะ เป็นไปได้นะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังเดินต่อนะคะ มันก็อาจจะแบบว่า เอ่อมีในเรื่องของอุปสรรคนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งพันธสัญญานู่นนี่นั่นที่ยังติดค้างกันอยู่โบมองว่าถ้าไพ่ใบนี้นะสำหรับคนที่อยากจะออกไปหางานใหม่สัมภาษณ์งานใหม่ ช่วงนี้มันยังเป็นช่วงที่ ยังถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ยังไม่ได้ support กับเราขนาดนั้น แล้วตัวเราเองเราอาจจะยังมีพันธสัญญา มีในเรื่องของข้อสัญญากับที่เก่าอยู่นะคะ มันเลยทำให้เราแบบยังผูกติดผูกมัด แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะออกไปอย่างที่ใหม่ได้อย่างชัดเจนขนาดนั้นนะ ทีนี้ เบามาขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะว่าควรจะต้องทำยังไงดีคะ สำหรับ สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะว่า ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะทำให้มันสำเร็จทำให้มันลุล่วงนะคะ บางครั้งคุณต้องมองว่าการเดินทางแบบตรงๆนะคะ การเดินทางแบบสิ่งที่เคยทำไปแล้วเนี่ย มันเป็นหนทางที่ดีที่สุดจริงๆใช่ไหมนะคะ บางครั้งเนี่ยอันไหนที่มันเป็นบทเรียนเก่าๆ หรือว่า เรื่องเก่าๆที่เราเคยทำไปแล้ว แล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย คุณอาจจะต้องหยุดพักหยุดชะลอแล้วจบประเด็นนั้นไปแล้วก็ไปหลีกเลี่ยงหาทางอื่นที่ ทำได้ดีขึ้นทำได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ช่วงนี้จริงๆเนี่ยโบกำลังมองว่า มันมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะคุณจริงๆนะคุณยังต้องรอนะคะเจ็ดเหรียญมันออกขึ้นมา เจ็ดคทามันยังมีอุปสรรคต่างๆมากมายนะคะ แต่ The Chariot มันออกมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ยโบมองว่า ถ้าคุณมีความตั้งใจ คุณมีความพยายาม แล้วคุณเป็นคนที่มีหัวคิดที่ดีนะคะ มีการพลิกแพลงปรับเปลี่ยนสถานการณ์ทุกอย่างที่ไม่ให้มันดีขึ้นได้นะคะ ก็ก็น่าจะต้องลองทำลองดูนะคะ บางทีความสำเร็จหรือสิ่งที่เราประคับประคองมาด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นเนี่ย มันอาจจะสำเร็จเร็วขึ้นกว่าที่โบคาดคะเนไว้จากไพ่กองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนที่เลือกไพ่กองนี้เนาะอย่าเพิ่งท้อใจนะคะ กับสิ่งที่ มันแย่นะคะ ถ้าใครกำลังแย่อยู่ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะ ถ้าใครกำลังดีอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ให้มันดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นขึ้นยิ่งไปนะคะสำหรับคนที่แย่หน่อยก็เป็นกำลังใจค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่ที่เราเลือกเรากระทำกำหนดถ้าเราขยันเรา ตั้งใจอย่างมุ่งมั่นจริงๆนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ เราโอเคแล้วก็รักมันจริงๆก็อยากจะให้ทำแล้วก็ผลักดันทุกอย่างจนประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้คือไพ่กองที่หนึ่งนะ แล้วก็มาต่อกันที่ไพ่กองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกสามเหลี่ยมแล้วก็ช่อดอกไม้ช่อนี้นะ มามาดูกันว่าสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะจะสำเร็จภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ไหมนะ ควีนถือดาบ ขยับ The Temperance สิบถ้วย โอ้ The Devil เก้าถ้วย และสี่เหรียญนะคะสำหรับ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะน้องสามเหลี่ยมเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่คุณประสบ อยากจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณตั้งใจถามไว้นะคะจะประสบความสำเร็จไหมผมมองว่า ความสำเร็จนั้นนะคะอาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะโบรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะแล้วก็มาดูคลิปคลิปนี้เนี่ยหนึ่งเป็นคนที่มันเคย สิ่งที่คุณตั้งความหวังไว้มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยสำเร็จไปแล้วเคยทำไปแล้วนะคะเคยทำไปแล้วรอบนึงแล้วมันก็วนอยากจะกลับมาทำใหม่ด้วยรอบที่แล้วมันอาจจะมีในเรื่องของเอ่อ กิเลสนู่นนี่นั่นทำให้มันแบบ เอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำให้โอกาสนั้นมันมันหมดไปไวใช้โอกาสนั้นแบบหมดไปแล้วนะคะแล้วก็อยากจะกลับมาขอโอกาสขอโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอีกทีนี้ก็ ลังเลไม่แน่ใจนะ <laughs> ก็เลยมาดูคลิปคลิปนี้นะในความรู้สึกว่าอย่างนั้นแต่ถามว่ามันจะประสบความสำเร็จไหม โมมองว่าคุณเดินทางมาใกล้ถึงความสำเร็จมาแล้วครึ่งทางนะคะ แล้วก็ คุณได้ต้องต้องพยายามอะค่ะเอาประสบการณ์ที่มันเคยผ่านมาเอาบทเรียนในเรื่องต่างๆที่มันเคยผ่านมาแล้วนะคะเอามาใช้เป็นกลยุทธ์แล้วก็ผลักดันทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จถ้าสมมติว่าใครอยากปลูกบ้านสร้างบ้านถามว่าจะ balance ได้ไหมหาเงินมา ทำครัวทำบ้านให้ครอบครัวมีความสุขได้ไหมโบมองว่าได้ค่ะคุณก็สามารถประคับประคองและ balance budget ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้ครอบครัวมันมีความสุขได้นะคะทำให้บ้านสำเร็จได้แต่ว่ามันอาจจะมาพร้อมกับภาระ หนี้สินอย่างอื่นที่ตามมานะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยอยากจะให้คุณแบบวางแผนดีๆตอนหนีเงินนิดนึงนะคะอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรจนมากเกินไปใช้แค่ที่พอดีที่โอเคเนี่ย แล้วมันก็จะสามารถสำเร็จไปตลอดรอดฝั่งได้ทีนี้มาดูไพ่คำแนะนำหน่อยนะ ไพ่อยากจะแนะนำว่าอะไรบ้างจ๊ะ คิงถือถ้วย เก้าคทาสิบคทา แปดดาบ ถามว่าสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คุณค่อนข้างซีเรียสแล้วก็คิดวิตกกังวลกับสิ่งที่คุณถามถึงอยู่พอสมควรนะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำคัญ แล้วมันก็มีการแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับไว้กับตัวคุณโบก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการทำอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะ อยากให้คุณใจเย็นๆ อยากให้คุณนิ่งๆแหละอยากให้คุณใช้สตินะคะแบกภาระที่มันหนักหน่วง เราอาจจะหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ แล้วเราก็ต้องยอมรับมันอย่าคิดมากแล้วความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้าค่ะ คือมันอาจจะหนักมากหน่วงมาก ใดๆก็ตามนะคะ แต่ว่า เชื่อเถอะว่าคนทุกคนมัน เขาเรียกว่าอะไรคะ ถ้ามีความพยายามทำยังไงก็สำเร็จนะคะ ถ้าสมมติว่ามันลงแรงมากเกินไปแล้วมันทำให้แต่เหนื่อยแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อยากให้ลองใช้ความคิดนะคะ เงียบๆอยู่กับตัวเองนะคะ ใช้ความคิดในการ ใช้ความคิดใช้เซนส์ของตัวเองนะคะ ในการ ประคับประคองสิ่งที่คุณถามถึงให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะอืมแต่ว่ากว่าจะผ่านตรงนั้นได้มันก็เหนื่อยหน่อยหนักหน่อย แต่บอกว่าคุณมาครึ่งทางแล้วล่ะในความสำเร็จตรงนี้ คิดว่าความสำเร็จของคุณน่าจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม ขอให้คุณพยายามแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่กองสุดท้ายนะคะ กองสี่เหลี่ยมและดอกไม้ช่อนี้นะ มา มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดไว้หรือสิ่งที่คุณถามถึงนะคะ คุณจะ ทำมันให้ประสบความสำเร็จภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ไหมคะ The Tower The Fool และ สองดาบโอ้ดูหน่อยนะ The Tower คืออะไร มาค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ น้องสี่เหลี่ยมนะโบรู้สึกว่า สิ่งที่คุณคิดไว้สิ่งที่คุณถามถึงว่าจะประสบความสำเร็จภายใน สามถึงหก เดือนนี้ไหมโมมองว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีค่อนข้าง อยู่ในช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เหมือนคุณเดินทางเกินครึ่งมาแล้วนะคะ จนค่อนที่จะประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งต่างๆที่มันผ่านเข้ามาคุณก็ผ่านมาอย่างยากลำบากนะคะ แล้วก็ผ่านการเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันกระทันหันแบบ มากๆเลย แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะวางตัวเองดีนะคะ มีการใช้ความคิดใช้สติ ที่ที่คุณมีที่จะประคับประคองเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถามว่ามันหนักไหมเหนื่อยไหมโบมองว่าคุณน่าจะเฟลแล้วก็เหนื่อยใจมากกว่าที่จะเหนื่อยกายนะคะ แต่มันรู้สึกว่า มันมีเหตุการณ์ที่มันแบบเปลี่ยนแปลงได้อย่างเฉียบพลันกระทันมาก เหมือนความสำเร็จคุณมัน คุณทำมันไปเรื่อยๆ คุณทำมันไปเรื่อยๆ จนคุณไม่ได้สนใจว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่ แล้วอยู่ดีมันก็อ้าว ถึงแล้วเหรอสำเร็จแล้วเหรอนะคะ จนโอ้ตกใจจังเลยนะคะ บางคนนี่อาจจะแบบมีความลังเลว่าเอ๊ะฉันยังจะยังไม่อยากให้มันประสบความสำเร็จ ลุล่วงขนาดนั้นนะคะ เหมือนบางทีเรามีการตั้ง target ตั้งตั้งเป้าหมายนะคะ บางคนก็อาจจะลังเลว่าเอ้ย target แค่นี้มันถือว่าน้อยไปไหมงั้นฉันอาจจะขยาย target หรือว่าขยายเป้าหมายให้มันแบบ เอ่อกว้างมากขึ้นนะคะ The Tower กับไพ่ขยายนะโบมองว่ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาในรูทางที่ดีขึ้นนะคะ เวลาจะสำเร็จอีบทจะสำเร็จก็สำเร็จอีบทมันจะได้ก็ได้นะคะ อีบทมันจะมาก็มานะคะ โดยที่มาแบบปุบปับกระทันหัน อืมไพ่บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ หรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณลงลงลงทุนลงแรงทำไปอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ แล้วมันจะได้ติดต่อสื่อสารกลับมาอย่างรวดเร็วในเรื่องของข่าวดี หรือว่าการรอคอยความสำเร็จนะคะ มันก็จะมีข่าวมีสายมารายงานว่าคุณสำเร็จแล้วให้คุณได้ดีใจกันนะ ทีนี้ ขอดูหน่อย ไพ่ออกมาแนะนำว่าอะไรคะ เขาอยากให้คุณใจเย็นๆนะคะ เอ่อ ใช้ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม ให้ค่อยๆใช้ความคิดตำนึกตรึกตรองทุกอย่างนะคะ พร้อมกับ balance สิ่งต่างๆที่คุณมีนะคะ ประคับประคองมันให้ดี นะ แล้วความสำเร็จของคุณมันก็จะอยู่ อีกนิดเดียวค่ะ ใกล้แค่เอื้อมคุณมาเกินครึ่งทางแล้วนะคะ ความสำเร็จการจบโปรเจกต์ การจบงาน การได้โยกย้าย การได้อยากจะเดินทางโน่นนี่นั่นมาแล้วค่ะ มาอยากให้คุณใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จแล้วก็ไปถึงจุดมุ่งหมายอย่างมั่นคง แล้วก็ เอ่อ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะ โอเค ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับคลิป Pick a card คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูจนถึงท้ายคลิปนะคะ ถ้าจะกรุณาก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็จะขอขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ากดแชร์คลิปนี้เพื่อชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูช่อง MuMinimal กันวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย